สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตู้ปันสุขสุขอยู่กลุ่มเดียวสองป้ายืนดักรอโกยเกลี้ยงไม่แบ่งใคร ชาวเน็ตแชร์คลิปพฤติกรรมแก๊งตู้ปันสุขโดยมีหญิงสองคนมาคอยหน้าตู้ปันสุขเพื่อรอหยิบของบริจาคจากผู้ใจบุญที่นำมาใส่ไว้ให้กับคนที่เดือดร้อนทุกครั้งที่มีคนเอาของมาเติมหญิงเสื้อสีแดงและชมพูก็จะเข้ามาหยิบด้วยและเอาไปแทบทั้งหมดของที่นำมาบริจาคไม่ถึงมือชาวบ้านเดือดร้อนจริงเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้รีเทิร์นผ่านวันโพสต์คลิปจากทางหลังไมค์พฤติกรรมหญิงสองคนเฝ้าตู้ปันสุขหยิบของที่คนนำมาบริจาคไปจำนวนมากชาวบ้านแฉเห็นประจำทำกันเป็นทีมถึงกับมานั่งเฝ้ากันเลยทีเดียวตู้ปันสุขจริงๆสุขอยู่แค่คนกลุ่มเดียวยืนดักรอเหมาหมดเอาไปทำรายขายออกเมื่อเช้า ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประมาณ สิบนาฬิกาเข้าร้านยาสอเจริญสะพานใหม่มีตู้ปันสุขอยู่หน้าร้านมีผู้ใจบุญนำของมาใส่ตู้จำนวนสองคนแต่มีแก๊งทำงานกันเป็นทีมผู้หญิงใส่เสื้อสีแดงและสีชมพูดักรอของในตู้หยิบของออกมาและรอหยิบอย่างต่อเนื่องอยากให้ดูคลิปยกเลิกตู้ปันสุขไปเถอะของประจานแทนผู้ที่เขาลำบากแต่ไม่ได้เพราะมีไอ้พวกจุดๆๆโดยได้มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์ว่าใช่ใช่แก๊งคนอ้วนมาทีจะมาขนเอามากัน สามสี่ คนตระเวนเอาเลยล่ะคนพวกนี้คนเดือดร้อนจริงเขาจะไม่ทำแบบนี้หรอกค่ะเขาจะเข้าใจคนที่เดือดร้อนด้วยกันอีกท่านบอกว่าเห็นประจำค่ะมาเป็นแก๊งหยิบของไปหมดอีกท่านบอกว่าเห็นทุกวันเลยครับมานั่งรอเลยอะเป็นต้นท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณครับ